ในโลกของรถยนต์ SUV ที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้น แบรนด์หนึ่งที่ไม่เคยยอมแพ้แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและการแข่งขันที่ดุเดือด ก็คือ SsangYong จากประเทศเกาหลีใต้ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ SsangYong ได้กลับมาอีกครั้งด้วยโมเดลที่หลายคนคุ้นชื่อ นั่นคือ SsangYong Actyon SUV ที่มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และแนวทางการออกแบบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อเข้าสู่ตลาด SUV ขนาดกลางอย่างเต็มตัว SsangYong Actyon รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดบนแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง และพร้อมรองรับทั้งขุมพลังเบนซิน ดีเซลและไฟฟ้าในอนาคตซึ่งทำให้ Actyon กลายเป็นรถที่มีความพร้อมในเชิงเทคนิคและสามารถตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ดีไซน์ภายนอกถูกปรับใหม่หมดจดเพื่อให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของ SsangYong ยุคใหม่ที่มีความกล้าหาญแข็งแกร่งและทันสมัยในทุกมิติ ด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ทรงตั้งแนวดิ่ง ให้ความรู้สึกดุดันและมั่นคงไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มีลวดลายเฉพาะพร้อมเส้นไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกับเส้นแนวนอนบริเวณกระจัง ทำให้หน้ารถดูกว้าง และมีมิติตัวกันชนหน้ามีเส้นสายเฉียบคมพร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงเหมาะกับการใช้งานแบบออฟโรด ด้านข้างของ Actyon สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความสมดุลระหว่างความหรูหราและลุคแบบ SUV ลุยๆ แนวเส้นของหลังคาลาดลงเล็กน้อย เสริมความเป็นสปอร์ตแต่ยังคงพื้นที่เหนือศีรษะให้กว้างขวาง ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วในแต่ละรุ่นย่อยมีดีไซน์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของตัวรถอย่างมีสไตล์ ซุ้มล้อทั้ง สี่ ถูกตกแต่งด้วยวัสดุสีดำด้าน เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนและเพิ่มความทนทาน ด้านท้ายรถมีความแข็งแรงและทันสมัยไม่แพ้ด้านหน้า ด้วยไฟท้ายเลดแบบแนวนอนที่พาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ พร้อมแถบสะท้อนแสงและกันชนท้ายที่มาพร้อมแผ่นกันกระแทกเช่นเดียวกับด้านหน้า ประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิดอัตโนมัติ Kick Sensor สำหรับผู้ใช้งานที่ถือของอยู่ ห้องโดยสารของ SsangYong Actyon สองพันยี่สิบหก เป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของแบรนด์ในการยกระดับคุณภาพให้ทัดเทียมกับแบรนด์ยุโรปในระดับราคาที่จับต้องได้ วัสดุภายในใช้โทนสี two-tone แบบพรีเมียม มีการผสมผสานระหว่างหนังแท้และวัสดุ soft touch ในหอลายจุดแดชบอร์ดออกแบบให้เรียบหรูใช้งานง่าย และหันเข้าหาคนขับในมุมที่เหมาะสมกับสรีระ หน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเป็นหน้าจอหลักสำหรับควบคุมระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจัดเต็มด้วยลำโพงคุณภาพสูง แปดถึงสิบสอง จุดขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบให้นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันอุ่นเบาะในรุ่นท็อป พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชัน ปรับได้สี่ทิศทางและมีระบบทำความร้อนเช่นเดียวกัน เบาะหลังสามารถพับแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ ได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถซึ่งมีปริมาตรเริ่มต้นที่ประมาณ หกร้อย ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงจะเพิ่มพื้นที่ได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร ซึ่งมากพอสำหรับการเดินทางระยะไกลของครอบครัว ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงช่อง ยู เอส บี-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพาหลายตำแหน่ง ในเรื่องของขุมพลัง SsangYong Actyon สองพันยี่สิบหก มีทางเลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเหมาะสำหรับการขับขี่ทั่วไปในเมือง และยังมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดสูงในรอบต่ำ และเน้นการประหยัดน้ำมันรุ่นเครื่องยนต์ทั้งสองแบบสามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า หรือขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น Eco Comfort Sport Snow และ Mud ในรุ่นท็อปสุดจะมีเวอร์ชัน Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ที่ช่วยเสริมพลังงานขณะเร่งเครื่องยนต์ ลดภาระของเครื่องยนต์สันดาปและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในสภาวะจราจรติดขัด โดยไม่ต้องเสียพื้นที่ในการเก็บแบตเตอรี่ หรือเพิ่มน้ำหนักมากนัก ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ หกถึงแปด สปีดตามรุ่นย่อยการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี โดยเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ได้รับการปรับจูนให้สามารถลุยทางวิบากได้ดีกว่ารุ่นก่อน เรื่องความปลอดภัย SsangYong Actyon สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าให้มาอย่างครบถ้วนตามมาตรฐานรถ SUV ยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย แอล เค เอ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบเตือนจุดบอด บี เอส ดี ระบบเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดหน้าหลังพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติในบางรุ่น ระบบกันสะเทือนของ Actyon ใหม่ถูกปรับปรุงใหม่ให้รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งในเมืองและทางวิบากโดยช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น Multi-Link ที่ช่วยให้การเกาะถนนมั่นคงและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน พวงมาลัยไฟฟ้าปรับน้ำหนักตามความเร็ว เพิ่มความมั่นใจในการควบคุม ในด้านเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น Actyon รุ่นใหม่ยังมาพร้อมระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน ระบบติดตามรถผ่าน จี พี เอส ระบบเตือนสถานะรถผ่านแอป และมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ ซึ่งช่วยให้สามารถปรับปรุงระบบภายในได้โดยไม่ต้องเข้าไปที่ศูนย์บริการ ราคาจำหน่ายของ SsangYong Actyon สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นขับหน้าเครื่องยนต์เบนซิน และไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมขับเคลื่อน สี่ ล้อเครื่องยนต์ดีเซลและระบบ Mild Hybrid ซึ่งหากพิจารณาจากอุปกรณ์เทคโนโลยีสมรรถนะและดีไซน์แล้วถือว่าเป็น SUV ที่มีความคุ้มค่าอย่างมากในกลุ่มระดับกลาง สิ่งที่ทำให้ Actyon สองพันยี่สิบหก โดดเด่นไม่ใช่แค่การเป็น SUV ขนาดกลางที่ดีไซน์สวยแต่ยังเป็นรถที่มีความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายและการใช้งานในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนที่ชอบเดินทาง หรือแม้แต่คนเมืองที่ต้องการรถที่ขับง่าย แต่พร้อมลุยในวันหยุดมันคือรถที่เกิดมาเพื่อการใช้ชีวิตจริงๆ การกลับมาของ SsangYong Actyon ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การคืนชีพชื่อเดิมแต่มันคือการประกาศจุดยืนของแบรนด์เกาหลีใต้ที่ยังเชื่อมั่นในคุณค่าแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับเทคโนโลยีและดีไซน์ใหม่เพื่อความอยู่รอดและเติบโตในตลาด SUV ที่ดุเดือดและสำหรับใครที่มองหาทางเลือกใหม่ที่ไม่จำเจ Actyon คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นถัดไป ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ